ผมก็เลยไป แล้วมันก็ไปแวะปั๊มแล้วมันก็เข้าไปสูบกันตอนนี้ผมไม่รู้ผมก็เลยเดินเข้าไปแล้วผมไปเคาะ
แล้วคิดว่าเมียเราโอเคไหมเลี้ยวเราไหมหรือว่ายังไง
ก็ทำใจไว้บ้างอะพี่
ทำไมอะ
แล้วเพื่อนผมเนี่ยมีอยู่2คนฉลาดมันรู้ว่าผมไม่สูบมันก็เอาผมไปด้วยเขาจะปล่อยแฟนผมไปแหละแต่แฟนผมไม่ยอมบอกถ้าจะกลับเอาผมกลับด้วย <laughs> เขาเลยเอาไปทั้งคู่เลย
รายการต่อไปนี้เปิงกับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่มันบ่เปิงในด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ต้องได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการเพื่อนข้างในครับตอนนี้ผมอยู่ที่เรือนจำกลางคลองเปรมพี่เก่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปโดนคดีอะไรแล้วก็ศาลตัดสินกี่ปีกี่เดือนครับ
คดียาครับโทษ25
ครับ
ปี 6 เดือนครับ
ยาเยอะเหรอ
ไม่เยอะครับ 2,000
2,000 นี่ถือว่าเยอะไหมพี่
ถ้าสำหรับผมมันก็ไม่เยอะ
คือ FC บอกไปดูว่า 2,000 เยอะหรือไม่เยอะแต่เท่าที่ทราบกระบวนการการตัดสินยาเนี่ยเขาดูจากเมทแอมเฟตามีนก็เอา1เม็ดไปแล้วก็เอาภาพเอาค่าเฉลี่ยของแต่ละเม็ดแต่ละเม็ดเนี่ยสุ่มแล้วก็วัดดูว่าเมทมันเท่าไหร่ถึงจะมาประมาณการแล้วก็มา
เมดครับเมดครับ ครับ มา
ตัดสินได้ว่าควรจะโดนโทษเท่าไหร่อะไรยังไง
ครับ ครับ
25 ปีกับพี่เก่งต้องถามพื้นฐานครอบครัวกันพี่เก่งครอบครัวที่บ้านพ่อแม่อยู่ด้วยกันไหมครับ
ไม่ได้อยู่ครับก็คือไม่ได้อยู่ด้วยกันครับ
พ่อแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน เขาแยกทางกันตั้งแต่เราติดคุกหรือว่าเรา
ตั้งแต่ผมเกิดได้7 วันครับ
เกิดได้7 วันนี้คือพ่อแม่แยกทางกันแล้วใครบอกพี่อะ
เคย แยกทางกัน อาผมครับ
เราเคยเห็นหน้าพ่อหน้าแม่ไหม
หน้าพ่อเคยเห็นแต่หน้าแม่ไม่เคยเลย
อ๋อตกลงว่าเราอยู่กับอาแปลว่าแม่ทิ้งเราตอนเดือเราครบ7 วันแล้วแม่ทิ้งเราไปเหรอ
ก็คือแม่ไม่ทิ้งหรอกครับก็คือพ่อเสร็จแล้วเขาจะเอาผมไปเลี้ยงและอาผมเนี่ยกลัวเอาผมไปลำบากก็เลยเอาผมกลับมาเอามาเลี้ยงเอง
อาผู้หญิงผู้ชาย
อาผู้หญิงครับ
อารักพี่ไหม
รักครับ
รักมากเลย
อากับย่า
ถ้าเป็นฝั่งอาก็คือเป็นฝั่งน้องของพ่อใช่ไหม
ครับครับ
น้องของพ่อย่าก็คุณแม่ของพ่อ
ครับ
ก็เอามาเลี้ยงเราเอามาเลี้ยงแล้วพ่อประกอบอาชีพอะไร
ตอนนั้นพ่อรู้สึกว่าจะต่อยมวยอยู่
พ่อเป็นนักมวยด้วย
ครับ
แล้วแม่เราไม่รู้
อยู่ก่อสร้างครับ
ย้อนถามไปว่าครอบครัวคุณอากับคุณย่าทำอาชีพอะไรถึงเลี้ยงเราได้โตขนาดนี้
ครับ ค้าขายครับ
ค้าขาย
ครับ
เปิดร้านของชำอะไรเงี้ยเหรอพี่
ก็ขายดอกไม้อยู่ห้วยขวางแล้วก็ขายกาแฟ
เราเป็นคนกรุงเทพเหรอ
ครับผม
เกิดกำเนิดกรุงเทพเลย
เกิดกรุงเทพครับ
จบอะไรมาครับ
ป.6 ก็ม.3 ไม่จบก็เลยมีวุฒิป.6
พอเราอยู่ครอบครัวแยกกันคุณอาก็เลี้ยงเรียนมาช่วงเรียนเราเกเรไหม
ถามว่าเกเรก็เกเรครับแต่คือ
เกเรในที่นี้หมายถึงอะไร
เริ่มสูบบุหรี่ ไม่เรียนแล้วเริ่มไปโดดเรียนติดเกมสูบบุหรี่ติดเกมแล้วแต่ตอนนั้นยังไม่ติดยา
ใครชักชวนให้เราไปเริ่มดูดบุหรี่ครั้งแรก
เพื่อนนี่แหละครับอยู่กับเพื่อนก็เห็นเขาดูดแล้วก็อยากดูดไม่โทษไม่โทษครับ
โทษเพื่อนไหม ทำไมไม่โทษ
อยู่ที่ตัวเรา ถ้าเราไม่ดูดสักอย่าง
พี่เก่งเชื่อไหมผมสัมภาษณ์ทุกคนเลยนะพอหลังจากนั้นทุกคนบอกว่าไม่ได้โทษผมไม่ได้โทษเพื่อนอะอยู่ที่ตัวผมเองฟังไว้นะ FC นะ อยู่ที่ตัวคุณเองล้วนๆเลยคุณเสี้ยนในคุณอยากเองอะอยากไปลองถูกป่ะสมัยนั้นเป็นไงรู้สึกสูบแล้วเท่เหรออะไรเงี้ย
เท่เท่
เท่ใช่ไหม
เท่ครับเท่ครับ
แล้วตอนนี้ปัจจุบันนี้มีสูบไหมข้างใน
ไม่มีผมเลิกสูบได้3 ปีแล้ว
หลังจากนั้นเริ่มเกเรยังไงต่อ
แล้วก็ ไม่จบม.3 ลาออกอยู่กับเพื่อนตอนนั้นยาเสพติดนี่ผมไม่ชอบเลย
นี่เหมือนจะดีนะ
โอ้ย เหมือนจะดี
เหมือนจะดีนะ
ผมไม่ชอบเลยคือเข้าค่ายเกลียดเลยงั้นยาแพงมาก
<laughs>
ก็คือเพื่อนผม10 กว่าคนนี่คือดูดผมมันเอามาดูดผมก็ไล่อะ
นี่ครับอยู่ที่ตัวนะครับไล่เพื่อนหมดเลย
ก็ มึงไปดูไกลๆเลยมึงไม่ชอบอะไรเงี้ยดูดมาตอนนั้นดูดยามาครับก็ไปดูไกลๆอะไรอย่างเงี้ย
ดูดม้า นะสมัยนั้นนะ ไม่เอา
ไม่เอา
แล้วอะไรอ่ะมันทำให้เราตัวเราเองมันไขว้เขวไปได้
ก็ครั้นั้นเพื่อนผมเนี่ยซื้อยาจะมีคนซื้อยามาแล้วก็แบ่งกัน แยกกันเป็นคนละกลุ่มละ3 คนแล้วเพื่อนผมเนี่ยมีอยู่2 คนฉลาดมันรู้ว่าผมไม่สูบมันก็เอาผมไปด้วยแต่ตอนนั้นถ้าผมรู้ว่าไปสูบยาผมไม่ไปหรอกมันสึกว่าบอกว่าพาไปหาหญิง
นี่
หาผู้หญิง
ครับ
ผมเลยไปกับเขา
เรื่องยาไม่เป็นไรถ้าทำหม้อละกูเอาแน่นอน
ผมก็เลยไปแล้วมันก็ไปแวะปั๊มแล้วมันก็เข้าไปสูบกันตอนนี้ผมไม่รู้ผมก็เลยเดินเข้าไปแล้วผมไปเคาะว่ามึงทำอะไรกัน2 คนเข้าไปในห้องน้ำอะไรเงี้ย
ไม่รู้จริงๆเหรอถามจริง
ผมไปแกล้งมันด้วยแหละผมก็รู้แต่มันเข้าไป2
อ๋อ
คน
พอรู้อยู่แล้วล่ะ
มันต้องมีอะไรสักอย่าง ผมไปเคาะประตูเข้าไปอะไรเงี้ยมันก็เรียกผมเข้าไป ผมก็เลยอยากรู้ว่ามันสูบเป็นยังไงผมก็อยากลอง
เป็นเพราะอะไรวะพี่เก่ง
อยากลองพี่
คือมันเป็นเพราะเราเห็นเพื่อนเสพบ่อยๆเพื่อนสูบบ่อยๆเราเห็นจนแบบเฮ้ยมึงเอาไงว่ากูอยากลองงั้นเหรอ
อยากลองอยากคึกคะนองแล้วเริ่มคึกคะนองแล้วตอนนั้นเริ่มคึกคะนองแล้ว
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะ วันนั้นคือลองในปั๊มเนี่ย
ลองในปั๊มเลยลองครั้งนั้นเสร็จก็ติดยาวเลยที่
ติดใจเหรอไอ้ถามว่าการสูบครั้งแรกนี่มันถือว่าติดเลยเหรอ
มันก็ไม่ติดหรอกครับแต่คือแบบว่าอย่างผมเนี่ยมันเห็นบ่อยๆ แต่ถ้าแบบว่าสูบครั้งแรกแล้วไม่ได้เห็นอีกเลยอย่างเงี้ยมันก็จะไม่แบบว่านี่แต่ผมมันเห็นมันก็เลยแบบตามเข้าไปทีนี้ก็ตามสูบ
เออ
เพื่อนสูบแล้วก็สูบด้วยอะไรเงี้ยเพราะเราเคยสูบแล้วพอสูบได้สักพักหนึ่งเงินก็แบบว่ายาแพงอะไรเงี้ยเราก็เริ่มอยากหาแล้วดิ้นรนแล้วเราก็เลยไปเอายามาทำเพื่อให้ได้ยอดเสพอะไรเงี้ย
ครับ พอเสพเยอะๆเข้าเราไม่มีรายได้ก็ต้องวิ่งยอดเขาเรียกวิ่
วิ่งยอดวิ่งยอด
งยอดวิ่งยอดในที่นี้ก็คือเอาไปส่งให้เขา
วิ่งยอด เราไปส่งแล้วก็แบบว่า
เราก็ได้
เราไปเอาได้ถูกกว่าอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็เอาราคาที่แบบว่าบอกเขาอีกทีนึงแล้วก็เอาไป
มีส่วนต่างก็คือเอามาเสพ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
พอมาเสพเข้าบ่อยๆแล้วยังไงต่อ
มันก็เริ่มบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นตอนนี้เราก็รู้ว่ามันได้ตังค์ด้วยตังค์เริ่มมีตังค์อะไรเงี้ยเราก็เริ่มไปเอามาทำเอง
เหี้ยสุดเลยนะถามจริงเหี้ยสุดเลยในชีวิตที่เราคิดว่าเราไปวิ่งยอดเอาไปส่งเขาหรือไปขายเขาที่ไหนที่เราคิดว่ามันไม่ควรที่เราจะขาย
คนแถวบ้านเนี่ยนะแถวบ้านโตมาด้วยกันอะไรเงี้ยเอาไปขายเขาอะไรเงี้ย
ทำไมคิดเนี่ยเขาขอเหรอเขารู้เหรอว่าเราขายหรือไง
เขารู้
มีตามโรงเรียนไหมตามวัดตามโรงเรียนมีบ้างไหม
โรงเรียนไม่มีวัดยังไม่เคย
วัดก็ไม่เคย
แต่คือแต่เพื่อนผมอ่ะมันมีลูกค้าอยู่ในวัดไงแต่ผมยังไม่
อ๋อ ยังไม่มีก็คือชีวิตเราก็เหี้ยสุดก็คือส่งคนใกล้บ้าน
ถึง ตรงนั้น ในบ้านเอาแบบแถวบ้านอะไรเงี้ยกันเอง
แล้วเขารู้ยังไงวะพี่เขารู้ว่า
ชื่อผมเริ่มดังแล้วแบบว่าเริ่มแบบเริ่มเขารู้แล้วในหมู่บ้านอะไรเงี้ยว่าผมมียาขายอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับ เราอาเราไม่รู้นะอาเราไม่รู้
ก็รู้อ่ะก็ห้ามอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นเราดื้อไม่ห้ามไม่ขายที่บ้านเราก็ไปขายที่บ้านเพื่อนอะไรเงี้ย
พูดตรงๆเราไม่มีความคิดที่จะบอกว่าเอายามาไว้ที่บ้าน
ก็ไม่มีความคิดอันนี้ยังน้อยอยู่
คือเรา คือ
ติดตัวตลอดพี่
แต่เราเอาไปไว้ที่บ้านปะ
ก็เอา
ที่โกบอยจะถามว่าเราไม่มีความคิดว่าคือโทษมันอะถ้าอยากไปไว้ที่บ้านแล้วถ้าเกิดวันไหนตำรวจขึ้นไปแล้วมันเกมขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเราเป็นอาเราเป็น
ยังไม่ได้คิดพี่ตอนนั้น
ไม่ได้คิดเนาะ
ยังไม่ได้คิด คือตอนนั้นเราสนใจแต่ขายว่าได้อยากได้ตังค์ก็มียอดเสพอะไรอย่างเงี้ย
เงินหมุนขายเยอะที่สุดวันหนึ่งได้กี่หลักพันบาท
พันพี่ ตอนนั้นยังเอามาแค่
พันเม็ดหรือพันหมื่น
1,000 บาทเอามาประมาณ50 เม็ด
อ๋อก็มาวิ่งเราก็ถือว่าเป็นรายย่อยนะไม่ใช่เป็นรายใหญ่เนาะ
วิ่ง ยัง รายย่อยอยู่ตอนนั้น
และหลังจากนั้นล่ะไอ้ที่มาเกมเนี่ยไอ้ตัว2,000เนี่ย
หลังจากนั้นก็ อยากได้เยอะขึ้น ตอนนี้อยู่ที่ตังค์แล้วยอดเสพนี่เรามีแน่นอนแล้วก็ไปเอามาเพิ่มเยอะขึ้นเราเริ่มมีแฟนมีลูกแล้วตอนนั้น
อ๋อพี่มีลูกด้วยเหรอ
มีครับ
22คุณมีลูกแล้วเหรอ
มีครับมี
แล้วมันคิดไม่ได้เหรอว่าโกบอยถาม
ก็คนที่สองมาคลอดเลยเนี่ยเอาแฟนเข้ามาด้วย
ฮะ แฟนเมียก็เกมด้วยเหรอ
เกมด้วยกัน
โอ้ยตายพี่เก่งอ่ะเดี๋ยวมาเล่าวันที่เกมคือยังไง
ก็คือตอนนั้นผมไปเอายามาลูกหนึ่ง 2,000 เม็ดกำลังจะขับเข้าบ้าน เลี้ยวโค้งเจอสายตรวจโดนสายตรวจจับก็ยาอยู่ที่แฟนเอาตอนนั้นเอาแฟนไปด้วยไง เอาแฟนไปถือให้
แฟนเสพไหม
ตอนมีลูกไม่เสพ
เคยเสพแฟนเสพ
เคย เสพ
แล้วรู้จักกันยังไงแฟน
ก็ไปรู้จักกันที่เที่ยวครับ
ที่เที่ยวสถานเที่ยวผับอะไรเงี้ยแล้วโทษทีนะที่เขาบอกกันว่าพวกแฟนพวกอะไรพวกเนี้ยถ้าเราไปเจอกันปุ๊บเราสามารถรู้ไหมอีนี่มึงเล่นเหมือนกันกูเล่นเหมือนกันอะไรประมาณเนี้ย
ไม่รู้ว่าเล่น
อ๋อเขาก็ไม่รู้
ครับ
อ๋อส่งก็ไม่ได้
ต่างคนต่างไม่รู้
อ๋อแล้ว แล้วงั้นวันที่เกมล่ะ
วันนี้เกมก็เอาแฟนไปด้วยเอาไปรับมาก็เจอสายตรวจจับมาโรงพักเขาจะปล่อยแฟนผมไปแหละแต่แฟนผมไม่ยอมบอกถ้าจะกลับเอาผมกลับด้วย <laughs> เขาเลยเอาไปทั้งคู่เลยตอนนั้นท้องคนที่สองเลยพี่
เนี่ย อายุตอนนั้นท้องเท่าไหร่กี่เดือน
น่าจะ2 เดือนเพิ่งเริ่มแบบว่าตอนนั้นตอนมันท้องผมไม่รู้แล้วคนแรกยังอ่อนๆอยู่เลย
อ๋อเพิ่งมีครรภ์อ่อนๆโดนมาด้วย
โดนมาปี
ศาลสิน 25 ปีแล้วแฟนอะ
25 ปี
โอ้ยพี่
ปล่อยแล้วพี่เพิ่งปล่อยได้เมษานี้ที่ผ่านมาเขาทำพักโทษไง
ปล่อยแล้วเหรอ
ผมก็ทำพักโทษอยู่ตอนนี้
แฟนปล่อยแล้ว
ปล่อยแล้ว
โดนตัดเท่ากันมาเป็นคู่คดี
ก็คู่คดีกันครับ
เขาโดนตัดเท่ากันหมดเลย
เท่ากัน
25 ปี
ครับ
ลูกปัจจุบันนี้โตแล้วมั้ง
ผู้หญิงก็ป.5 ครับคนเล็กก็ป.4 หัวปีไร้ปี
แล้วตัวเล็กอะ ตัวเล็กป .4 โอ้ตายพี่คิดถึงลูก
คิดถึงพี่แต่ญาติไม่ทางบ้านผมไม่ให้มาต่อพอแบบเริ่มรู้เรื่องแล้วอ่ะ
แล้ว
ก็คือเขาไม่ให้มาเยี่ยมอะ
รู้สึกยังไงมั้งข้อผิดพลาดในชีวิตเราที่แบบไอ้เหี้ยเอ้ยลูกแม่แต่เด็กเอาจริงๆนะช่วงเวลาครึ่งชีวิตพี่เนี่ยพี่ยังไม่ได้เลี้ยงลูกกับมือเลยนะเราสร้างภาระให้อาเราใช่ไหม
ครับเลี้ยงผมมาแล้วยังไปเลี้ยงลูกพี่ผมโคตรเกรงใจเขาเลยอยู่ในคุกนี่ตั้งแต่56อ่ะผมไม่ให้เขามาเยี่ยมผมเลย
ทำไมครับ
ผมหารายได้เองในนั้นอ่ะซักผ้ารับจ้างซักผ้าอะไรอย่างเงี้ย
เราหารายได้จากตรงนี้ค่าซักผ้าเราได้เท่าไหร่ยังไงพี่
ก็คือ ก็แล้วกินมั่งอะไรพี่ของกินเบิกของกินมาให้อะไรอย่างเงี้ยกาแฟอะไรอย่างเงี้ยพี่
มูลค่าคิดในการซักก็คิดยังไง
ต่อคนก็ประมาณ500
เดือนละ
ตีเป็นเดือนละ500
ไม่รวมน้ำยาไม่รวมอะไรรวมปะ
ไม่รวมพี่
รวมแฟบรวมอะไรยัง
ไม่รวม
อ๋อเขาถ้าอยากเขาซักอะไร
แล้วก็เอารายได้จากตรงนั้นอะ ไปซื้อ
นี่คือเราหารายได้ตัวเองเอาตรงๆเลยพี่เก่งครอบครัวพี่เก่งก็เป็นฐานะที่ค่อนข้างที่ไม่ได้รวยอ่ะ
ครับ ไม่รวยพี่ไม่รวย
อาจจะแบบปานกลางถึงล่างด้วยซ้ำไปแต่เราก็มาปากกัดตีนถีบก็คือรู้ว่าสภาพกูสร้างเรื่องด้วยตัวเองกูก็ต้องดูแลตัวเองถูกไหมป่ะพี่ก็เลยเข้าไปอยู่ในนั้น
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ไปรับจ้างซัก
อยู่ด้วยตัวเองพี่ผมว่าภูมิใจแบบว่าอยู่ในนี้เราไม่ไปเดือดร้อนเขาอะ
อือฮึ
แต่คือแบบลูกเขาเลี้ยงลูกให้เราอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึข้างในเป็นไงบ้างพี่
ข้างในก็ถ้าพยายามถ้าอยู่อะอย่าไปคิดถึงข้างนอกถ้าคิดแล้วมันจะเครียดคิดไปก็ทำอะไรไม่ได้พี่ก็อยู่กับตัวเองอะคือแบบว่า
ระหว่างตอนที่เราติดนี่คือเราได้เขียนจดหมายหาเมียเมียก็น่าจะอยู่
ต้องติดอยู่เขียนครับ
ด้วยกันใช่ปะ
ครับผม
ยังให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลา
ก็เขียนหาตลอด
แล้วทุกวันนี้เขาออกไปแล้วนี่เขาเอาลูกมาเยี่ยมเราบ้างไหม
เพิ่งจะออกเนี่ยครับตอนนี้เขางดเยี่ยมญาติอยู่พี่
เพิ่งจะออกเองเหรอ
เพิ่งจะออกเมื่อเมษาที่ผ่านมา
แล้วคิดว่าเมียเราโอเคไหมเลี้ยวเราไหมหรือว่ายังไง
ก็ทำใจไว้บ้างอะพี่
ทำไมอะ
เห็นแบบรอบตัวเราอะไรอย่างเงี้ย
รอบตัวเป็นไงวะพี่เก่ง
แบบเพื่อนผมอะไรเงี้ย
ครับ
ที่อยู่ข้างในเงี้ยบางคนก็เมียลื่นอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบทำใจเผื่อไว้
ครับ โกรธไหมถ้าเกิดว่าเขาจะเลี้ยวเราเขา
ไม่โกรธ
ไม่โกรธ
ไม่โกรธครับเพราะพาเขามาเสียอนาคตไปเกือบ10 ปีพี่
ก็จริงๆแล้วหนูเองก็หนูก็ควรน่าจะกลับนะตอนตำรวจเขาจะปล่อยอยู่แล้วตอนนี้ได้ข่าวบ้างไหมว่าเขากลับไปดูลูกไปอยู่กับแม่อยู่กับน้าอาเรา
ก็ได้ครับรู้สึกว่าปล่อยก็ไปหาลูก
ไปหาลูก
ครับจะมาเยี่ยมแต่คือติดช่วงเขางดเยี่ยมญาติอยู่
อ่าฮะ
ก็เลยยังไม่ได้มา
ถามเรื่องข้างในหน่อยนะพี่เรื่องคดีของพี่มันเป็นคดีเรื่องของยาเสพติดมันมีบ้างไหมตอนสมัยเราที่เราติดอยู่แล้วมันมีทุกอันเนี้ยมันมีคดีฆ่าพ่อแม่คดีข่มขืนคดีฆ่าข่มขืนคดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มีเจอบ้างไหม
ฆ่าข่มขืนนี่ก็ยังไม่เจอเจอแต่ว่าพรากผู้เยาว์
อืม เออภาคผู้เยาว์
ข่มขืนอันนี้มีครับ
เออ จริงไหมที่บอกว่าเรือนจำเนี่ยคือเขามีความคิดถึงกันมีความนึกคิดถึงกันคือผมกำลังจะบอกว่านักโทษในเรือนจำนะครับเขาไม่ได้มีจิตสันดานที่ไม่ดีนะทุกคนอย่างพี่เป็นคดียาเสพติดเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นคดีเกี่ยวกับทางเพศมันมีบ้างไหมอารมณ์ที่แบบไม่อยากจะไปช้อนหน้าแกงเยอะเลย
ครับ มีพี่มีไม่ชอบเยอะไม่ชอบคนแบบว่าคดีพวกเนี้ยเขาไม่ชอบมันเยอะ
มีไหม จริงเหรอ เหรอ
คดีฆ่าทำร้ายแบบว่าพ่อแม่ตัวเอง
อืม
ข่มขืน
อืม
ข่มขืนฆ่าอะไรพวกเนี้ย
พี่เก่งมีรับน้องไหมเอาถามจริงพี่ตอบตรงๆไม่มีเจ้าหน้าที่
เคยมีพี่เคยมีตอนสมัยเข้ามาใหม่ๆเคย
พี่โดนเหรอ
รับน้องเขา
พี่รับเขาเหรอไปรับยังไงอะ
ครับ ก็คือตอนนั้นตอนยังไม่ได้อยู่ที่นี่อยู่ที่คุกแรกครับก็เขาสั่งก็ต้องทำ
เออ ใครสั่ง
ก็ไม่อยากทำหรอกพี่แต่คือ
ใครสั่งบอกผมใครสั่ง
พ่อบ้าน
พ่อบ้านมีจริงๆเหรอ 10 ปีที่แล้วนี่เป็นพ่อบ้านเออ
ก็ ไม่ชอบครับ ช่วงเข้ามาใหม่ๆ
พ่อบ้านบอกว่าไง
เขาบอกคดีพวกนี้เขาไม่ชอบกันอ่ะก็เลยจ่ายไป3 ที
จ่ายไป3 ทีคำว่าจ่ายก็คือล่อไป3 ทีเขาเรียกจ่ายแจก
ครับ ครับเขาไม่ชอบ
เขาไม่ชอบแล้วพี่ก็เป็นคน
ครั้งเดียวครั้งเดียวพี่
เหรอ
ครั้งเดียว
พี่เป็นคนเปิด
ผมก็ไม่อยากทำด้วย
เออแล้วข้างในนี่เขาจะมีกฎเลยเหรอหรือว่าไม่มันเป็นแบบ
ก็ไม่มีกฎหรอกครับแค่แบบว่าถ้าไปเจอแบบตรงที่แบบว่ามาอยู่ตรงที่แบบว่าคนไม่ชอบอ่ะ
สะเทือนจิตใจเนาะบางคนนะค้ายาจริงๆนะแต่จิตใจบางทีเขารักพ่อรักแม่นะ
ครับ ครับ
บางคนแม่งสติติ่งเขาเรียกอะไรว่าติ่งอารมณ์ของพ่อบ้าน
ครับ
อ่ะสมมติไอ้พ่อบ้านคนเนี้ยเป็นคนรักพ่อ รักแม่มากและอย่างเงี้ยผมแม่เข้าไปผมสมสึกว่าผมตีแม่มาเงี้ยแล้วติดคุกไปโดนนะ
ครับ ครับ
ใช่ป่ะ
บางคนแบบมีลูกเป็นลูกสาวอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาคิดด้วยว่าถ้าลูกสาวโดนอะไร
ถ้าเป็นลูกกูล่ะแล้วฆ่าข่มขืนเด็กอะไรเงี้ยโอ้ข้างในมีลูกนี่มันละเอียดอ่อนนะโดนนะแต่ก็ถือว่าไม่ได้โดนเยอะก็เป็นแค่รับน้องกันป่ะ
อืม เอออย่างเงี้ย รับน้องรับน้องพี่
แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆเรียนรู้มันก็เป็นหน้าที่เหมือนกันไปแต่เห็นบอกว่าผมเท่าที่ผมทราบนะแอบกระซิบบอกว่าเรือนจำเนี่ยพอไอ้คดีพวกนี้มาเขาจะจำแนกออกไปแบบที่มันนั่นๆก่อนให้ห่างตีนไปสักพัก
อ่า ครับ ถ้าไปอยู่แบบความมั่นคงสูงแบบว่าขึ้นทรงขึ้นซอยครับให้อยู่ห่างๆครับ
แยกไปก่อนเนาะ แหมคุยมาตั้งนาน10 ปี 4 เดือนได้อะไรจากข้างในบ้าง
ได้ความคิดแบบว่าพูดไม่ถูกพี่คือว่าจะไม่ทำผิดแล้วอะพี่ได้มองแบบว่าครอบครัว
ครับ
ได้คิดถึงลูก ได้มองคนข้างหลัง
แล้วเสีย
เสียก็เวลาที่เสียไปแบบว่าที่อยู่กับครอบครัวได้รู้แบบว่าไอ้การที่เราทำแบบเนี้ยมันไม่ดีเนี่ยครับ
ก็ว่าสรุปสั้นๆอย่างนี้ได้ว่าสิ่งที่พี่ได้เรียนรู้ชีวิตได้อยู่กับตัวเองให้มากสะท้อนย้อนกลับไปคิดว่าตัวเองไม่น่าก้าวพลาดไม่น่าทำอย่างนี้สมมติถ้าย้อนเวลากลับไปได้วันนั้นจะเลือกไม่เข้าส้วมเพื่อจะไปลองยาอาจจะเป็นอย่างนั้นเนาะพี่นะความคิดของพี่แต่ถ้าเสียสรุปเลยคือท่านเสียเวลาเสียกับครึ่งชีวิตที่ตัวเองแม่งควรที่จะไปใช้ชีวิตอายุ22ติดคุกตอนนี้30กว่า 32 33ตัวเองเสียเวลากับไอ้10
ครับ ครับ
ปีเนี่ยตัวเองสามารถไปสร้างรายได้ไปทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวเปรียบเทียบกับเพื่อนคนอื่นที่อายุเท่ากันมันไปถึงไหนแล้ว
ครับ
กูยังใช้ชีวิตอยู่ข้างในอยู่
ครับ
นี่คือสิ่งที่พี่เสีย เนาะก็เป็นกำลังใจให้และอยากให้พี่เก่งออกมาแล้วก็สู้กับชีวิตแล้วก็มาเลี้ยงลูกที่เอาเวลาที่เหลือมีอยู่ในชีวิตหลังจากนี้ไปก็พิสูจน์ให้อาเห็นให้ยาคุณย่ายังอยู่เนาะ
ครับ ย่าใหญ่เสียไปแล้วครับ
เสียไปแล้วด้วย
อันนี้คือที่ผมเสียใจไม่ได้ไปบวชได้ไม่ได้ไป
ใช่ไหม
ครับ
เขาสาเลี้ยงเรามาเนาะก็อย่างน้อยๆก็ยังมีคุณอาอยู่ก็ไปเลี้ยงคุณอาคุณอาเลี้ยงลูกเราหลังจากนี้ไปก็วางแผนชีวิตยังไงครับพี่เก่งเล่าให้ผมฟังหน่อย
ออกไปนี่คือก็ต้องไปช่วยทางบ้านขายของค้าขายทำมาค้าขายแล้วเขาเตรียมร้านไว้ผม
ช่วยอะไรครับ เหรอ
ครับ
เตรียมร้านให้ผมมีความหวังไหมว่าตัวเองจะได้ออกไปอีกกี่ปียังไงเพราะเมียได้ออกแล้วนี่
ก็ผมมีความหวังว่าน่าจะไม่เกินปีนี้ถ้าพักโทษผมผ่านนะ
เหรอ ภาวนาขอให้ได้แล้วก็มันเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่พี่เก่งผมคิดว่าออกไปเนาะออกไปแล้วถ้าไม่ยุ่งกับเรื่องยาเลิกเด็ดขาดเขาบอกว่าการเลิกยานี่ก็คือต้องห่างจากกลุ่มเพื่อนฝูงไอ้10 กว่าปีที่ผ่านมาเพื่อนรักของเรามาเยี่ยมเราบ้างไหมเขียนจดหมายมาสักฉบับปะ
ไม่ครับ
เห็นไหมครับเพื่อนนะครับไม่ต้องไปโทษเพื่อนว่าเพื่อนไม่ดีมันอยู่ที่ตัวคุณสุดท้ายเวลาคุณเกมเพื่อนคุณก็ไม่มาหา
ไม่มา
มีอะไรอยากฝากถึงภรรยาไหมครับผมเชื่อได้ว่าเขาอาจจะต้องดูเทปนี้อยู่แน่นอน
ก็คิดถึงก็ขอโทษกับเวลาที่ผ่านมา
พี่เองก็ออกไปแล้วอย่าไปบิดไปเบี้ยวเขานะเพราะเราพลาดเราเอาเข้ามาเราต้องดูแลเขาตลอดอยากบอกอะไรคุณอาบ้าง
ครับ ขอโทษออกไปจะไม่มีครั้งที่สองอีกแล้วผมจะบวชให้
เก่งครับมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยใน YouTube นะครับหรือใครดูผ่านแฟนเพจ โกบอยครัช นะครับฝากกดไลค์กดติดตามแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูหน่อยนะคดียา 2,000 เม็ดโดนกี่ปีนะ
25 ปี 6 เดือนครับ
25 ปีครับนชเก่งสุดรองผมขอบคุณครับวันนี้ที่ทุกคนติดตามโกบอยมานะครับครบ1 ล้านผู้ติดตามแล้วแล้วก็สัญญาว่าจะผลิตรายการดีๆอย่างนี้และจะเอาเรื่องราวข้อผิดพลาดนะครับของชีวิตนชแต่ละท่านแต่ละท่านเอามาเรียนรู้ให้พวกเราได้เอาผมเอามาเผยแพร่ให้พวกเราได้ศึกษากันก็ขอบคุณทุกคนที่ดูเทปนี้อยู่ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เก่งสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ